เมื่อย เคยเห็นอัน สับปะรดภูแลปะ ฮะ น้อยๆน่ารักน่ารักหวานหวานอ่ะ มื้อนี้มี ข้าวโพดภูแลมาให้เบิ่ง บ่เน้นปริมาณบ่เน้นผลผลิต เน้นความน่ารัก นะ ข้าวโพดภูแล เต็มเด้ น้อง <laughs> เต็ม เน้นความน่ารัก เม็ดเต็มดิ โอ้อันนี้ อันนี้บ่แม่นบัก กุดเอียงก็เคปเบอร์รี่เอียงแต่บ่แม่นหมากกะพุมเด้นี่ ข้าวโพดเด้นี่ พี่น้อง ข้าวโพดภูแล <laughs> ไป